ขนมเบนขวาไปเลยแต่ระวังสว่างนะ ไปอยู่แถวๆสว่างนะแต่ไม่ต้องไปถึงสว่าง
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเราก็มาตกปลากันที่เขื่อนบ้านดงนะครับ จังหวัดสระบุรี
สอง
มาเราก็ลงเบ็ด
ไม้
ตีกันไป
ไม้สองกินทั้งสองไม้เลยแล้วได้ไม้สอง
ไม้แรกลากไปก่อนไม้แรกลากไปปุ๊บ คายไม้สองปุ๊บน้องผมอยู่ใกล้ๆตากล้องอยู่ใกล้ๆจับปุ๊บใส่ซาไซส์ประมาณสัก3 โลน่าจะมี3 โล ไม่ก็2 โลไปปลาย3 โลนะครับประมาณนี้นะครับก็วันนี้เราก็ตกเป็นอกไก่แช่เลือดนะครับปลาชะโดนะครับอกไก่แช่เลือดเราก็มาล่าชะโดกันจริงๆจังๆเลย ไก่แช่เลือดใช้เบ็ด ก็เบ็ดเบอร์20สลิงผูกสลิง เดี๋ยวเราติดตามชมมันดูครับว่าวันนี้เราจะมี ได้กี่แต้มเลยเราจะได้กี่แต้มเพราะวันนี้เราได้ปลาแล้วเดี๋ยวรอติดตามชมมันดูครับเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศไปก่อน เอาเยอะเหรอ อย่าเพิ่งวัดนะส่งไปก่อน
หยุดแล้วมันหยุดแล้วทำไงปิด
รอดิรอเปิด
เอาละครับเอาละครับ โอเค สวยงามขนุนไทยไหม
ถ่ายอยู่ปะครับเต็มช้อนเลย เปิดเบรกหน่อยเล่นกับมันหน่อย โดนแล้วครับ ค่อยๆค่อยๆงัดหน่อยงัดหน่อยรีบงัดหน่อย
เยี่ยม เยี่ยม
ใจเย็นใจเย็นพอครับพอครับ
ลงมาเดินมาเดินลงมาหน่อยนึงเดินลงมาหน่อยใจเย็น
ได้
ใจเย็นมันได้อยู่แล้ว
เปิดอย่ามือไปกุมข้างนอก
ใจเย็น
เปิดเบรกหน่อยดิเปิดเบรกหน่อยดิ
พันทั้งมันไม่ต้องสนใจดึงไปนี่ออกไปนี่ดิดึง
เอาไปขวาเอาไปขวา
โอ้ยใจเย็น
สวยสวย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยถือดิ ให้เขาไปเอา gripper มา โอ้โห
เดี๋ยวพ่อมา
โอ้สุดยอดสุดยอดจัดเลยอยู่ไกลอยู่ไกลโยนไกลเลย
ไกลซะด้วย
โยนเลย ใหญ่ด้วย13 โล บอกแล้วปลามันอยู่ทุกที่ครับ
แต่อยู่ที่ ตอนนี้นะครับก็ลมแรงมากนะครับ ลมเขื่อนนี้แบบเป็นคลื่นเลยครับ ลมเราเนี่ย จะเอาไม่อยู่แล้วกล้องก็จะปลิว หลังจากที่ได้ตัวนั้นไปก็ยังเงียบอยู่นะ รอดูกันว่า ยังไม่มีอาการอะไร ผมก็ตีลำไกลๆทิ้งเอาไว้นะครับตรงนู้น3 คัน ตีเล่นๆทิ้งไว้ ห่างๆ เดี๋ยวรอดูนะครับ มีตรงนี้ด้วย ตีตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับ2 คัน เหยื่อสดอกไก่ ตรงนี้4 คัน เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ปิดเลย มันยังออก แล้วพ่อปิดเลย
โอ้ยแรงเลยเบาอีกทีนึงอีกทีนึง โอ้ตัวเล็กว่ะ
ไม่เล็ก
มันย้อนเหรอ ยกได้แล้วเนี่ยคันพ่อครับอ่ะ ขออย่าให้มันไปทางคันท่านดิ ตัวเล็ก ยกเลย แล้วไม่ใส่
อีกหนึ่งตัว
อีกหนึ่งตัวตัวที่สอง ไม่ได้ไม่ไปไหนแล้ว รอดแล้วรอดแล้วไปไหนไม่ได้แล้ว
ใส่สวิง
เฮ้ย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 
แม่
<laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ก็ตอนเย็นแล้วนะครับหมดเวลาแล้วของการตกปลาแล้วเราเก็บของเรียบร้อยนะครับ สรุปวันนี้เราได้ปลาชะโดไป2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งตัวแรกเนี่ยไซส์ประมาณ3โล3โล ประมาณ3โล ตัวที่2ประมาณครึ่งโลปลาชะโดนะครับ วันนี้กินไป4ทีได้มา2ตัว ผมไม่ได้วัดปลาเลย ตามในคลิปเลยนะพ่อวัดไปตัวหนึ่งน้องวัดไปตัวหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่ลากไม่กินเลยของผม ก็ ไม่เป็นไรเอาไว้โอกาสหน้านะครับ เราอาจจะได้กลับมาตกที่นี่อีกนะ ก็ถือว่ากินดีอยู่นะ มาวันแรกอ่อยเลือดไปนิดหน่อยเองนะครับ มีไม่กี่ถุง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ถ้าชอบก็กดแชร์เราด้วยนะครับ แล้วฝากรอชมคลิปใหม่ว่าเราจะไปตกปลาที่ไหนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้า